สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวลีเด็ด คำคมเสียวๆ แบบรักเขาข้างเดียวเหงาๆเศร้าๆ มาฝากกันค่ะ กับชื่อตอน ยี่สิบ คำคมแอบรักเขาข้างเดียวเหงาๆ รักเขาข้างเดียวมันช่างห่อเหี่ยวหัวใจ แอบชอบก็บอกไม่ได้ ต้องมานั่งเก็บความรู้สึกในใจจนอึดอัด แล้วจะมัวแต่นั่งเก็บซ่อนความในใจกันทำไมล่ะคะ เรามาดูแคปชั่นแอบรัก รักเขาข้างเดียวเด็ดๆ โพสต์ระบายความในใจ เผื่ออีกฝ่ายมาเห็นเข้าและกดไลค์กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ตอนต่อไปนะคะ ลำดับที่สิบ บางสิ่งบางอย่างชอบมากแล้วไง ต้องการแค่ไหนก็เป็นเจ้าของไม่ได้ ลำดับสิบเก้า แอบรักแบบเขาไม่รู้กับเขารู้แต่เขาไม่รัก ลำดับสิบแปด แอบห่วงใย แอบคิดถึง แม้เป็นเพียงคนหนึ่งที่เธอมองข้าม อันดับสิบเจ็ด สูบบุหรี่ทำลายปอด แต่กูรักข้างเดียวตลอด ทำลายหัวใจ ลำดับสิบหก รักครั้งแรกเกิดได้ครั้งเดียว แต่แอบรักเขาข้างเดียว เกิดตลอด ลำดับสิบห้า เคยไหมแอบรักเขาข้างเดียว สุดท้ายก็เจ็บข้างเดียว ลำดับสิบสี่ ที่ทำเป็นไม่ชอบ เพราะรู้ว่าถ้าชอบก็ทำอะไรไม่ได้ ลำดับสิบสาม เป็นแค่คนแอบรัก อย่าทึกทักว่าเป็นคนที่ใช่ ลำดับสิบสอง อยากบอกรักแทบตาย แต่ทำได้แค่นั่งมองห่างๆ ลำดับสิบเอ็ด การแอบชอบเขาก็เหมือนเลขคณิต ทำได้แค่คิดและทดในใจ อันดับสิบ การรักเขาข้างเดียว มันก็เป็นความสุขเล็กๆ แต่บางครั้งมันก็เจ็บเหมือนกัน อันดับเก้า บางทีการได้มองอยู่ห่างๆ มันก็ดีกว่าการพยายามเข้าหาอีกนะ อันดับแปด ไม่ได้หลบหน้า แต่ก็ไม่รู้จะสบตาในฐานะอะไร อันดับเจ็ด ชอบก็คือชอบ มองกี่รอบก็ชอบอยู่ดี อันดับหก เธอก็เหมือนท้องฟ้า มองทุกวัน แต่ครอบครองไม่ได้ อันดับห้า ความสุขที่ดีก็คือปล่อยให้คนที่เรารักไปรักคนอื่น อันดับสี่ รักนะ ให้คุณเสมอ ถึงแม้คุณจะไม่รับก็ตาม อันดับสาม แอบชอบคืองานหลัก แอบรักคืองานรอง แอบมองคืองานประจำ อันดับสอง แอบรักแต่ไม่กล้าบอก ก็เหมือนอ่านออกแต่แปลไม่ได้ อันดับหนึ่ง รักแท้คือการเสียสละ รักอมตะคือรักเขาข้างเดียว จบไปแล้วนะคะกับ ยี่สิบ แคปชั่น คำคมแอบชอบ คำคมแอบเศร้าเหงาๆ ที่เรารวบรวมมาให้เพื่อนๆขี้เหงาแอบรักเขาข้างเดียวโดยเฉพาะเลย เป็นยังไงบ้างคะ โดนใจกันบ้างหรือเปล่า ในเมื่อแอบชอบเขาแล้วก็ต้องไปให้สุดนะคะ อย่าได้หยุดแม้เขาจะเมินนะคะเพื่อนๆ เชื่อว่าสักวันต้องมีวันของเราแน่นอน สุดท้ายนี้ยังไงต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ